ต่อวันอยู่ที่ประมาณร้อยเสิร์ฟ
โอ้
ใช่ คุณมิ้นเองเขาแบบตั้งมาว่าเป็น the soup best of the world ยกให้ข้าวซอยของเราอะเป็นที่หนึ่ง ถ้าคนในบ้านอยู่ดีในร้านอยู่ดี happy เราก็ run ธุรกิจต่อได้
ค่ะวันนี้เราก็อยู่กับพี่โอนะคะ ที่ร้านครัวเจียงใหม่ พี่โอคือสงสัยมากว่าครัวเจียงใหม่เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรอะพี่
เจ้าของร้านคุณมิ้นนะครับเขาเป็นคนเหนือแล้วก็สูตรอาหารเหมือนข้าวซอยอันเนี้ยครับผมก็จะเป็นสูตรของทางบ้านเขาเลย
อ่า
ก็คือเป็นตั้งแต่คุณยายคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมมาใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็กินก็ไม่ถูกใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเอามาเผยแพร่ที่นี่
อ๋อ ค่ะ แล้วทีนี้ตอนตัดสินใจที่พี่มินเขาจะเปิดร้านอะไรเงี้ยค่ะที่อยู่กลางทองหล่อ location ตัวเองก็ตามอะไรแบบเนี้ยอะไรที่ทำให้เราเลือกทองหล่อเป็น
อ่า
location ที่เปิดร้าน
ไลฟ์สไตล์เขาจริงๆเขาเขาก็เป็นคนแบบผู้หญิงเปรี้ยวที่อยู่ใจกลางเมืองอยู่แล้วแล้วก็บวกด้วยกับจาก
อ่า
connection ต่างๆ ผู้ลงทุนลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยได้ที่ที่ดี
ค่ะ อ่า
ในทองหล่อ
แล้วถามว่าเรื่องยากที่สุดของการทำธุรกิจร้านอาหารเหนือสำหรับพี่โอคืออะไร
ยากที่สุดจัดการคน
อ่า
ใช่เรื่องการแบบบริหารจัดการคนพอไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมรองลงมาก็จะเป็นเรื่องสูตรอาหาร สูตรของเราต้นตำรับแบบนี้นะจะต้องส่งต่อให้ลูกค้าเป็นอย่างไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบว่าไม่บิดพลิ้วจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อืม ค่ะ
adapt ได้วัตถุดิบขาดแล้วก็
อืม
จะมีอะไรทดแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องคนนะคะพี่โอที่พี่โอว่ามันยากเนี่ยในมุมของพี่โอมีวิธีการบริหารจัดการยังไง
หนึ่งก็ต้องใจดีกับลูกน้อง
<laughs> ใช่
ไม่เกรี้ยวกราดจนเกินไปก็ต้อง
อ่าฮะ
scope ในส่วนของ area part ในการทำงานว่าคนนั้นจะต้องดูแลอันนี้นะหนึ่งสองสามสี่ station นั้นเนี้ย station ขนมจีน station ผัด station ทอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ต้องมีคนที่สลับสับเปลี่ยนแล้วก็ไม่ให้น้องๆทำงานมากจนเกินไป ถ้าคนในบ้านอยู่ดีในร้านอยู่ดี happy เราก็ run ธุรกิจต่อได้
แล้วนี้ถ้าพูดถึงเมนูที่แบบทีเด็ดของร้านเลยอะคะพี่โอมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะมีตัวข้าวซอย คุณมิ้นเองเขาแบบตั้งมาว่าเป็น the soup best of the world
โอ้
อันนี้เพราะเขาก็อยากจะชูคุณมิ้นเองเขาก็เดินทางไปประเทศเยอะ แล้วก็ไปเจอร้านอาหารไทยในต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยแบบว่ายกให้ข้าวซอยของเราอ่ะเป็นที่หนึ่งอืมเป็น
เป็น the best เลยเนาะ
the best เลย จริงๆก็ขายดีมากด้วย ต่อวันอยู่ที่ประมาณร้อยเสิร์ฟ ถ้าข้าวซอยไก่ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบเสิร์ฟ ก็จะมีหน้าอื่นที่ mix ไป
หน้าเนื้อเมื่อกี้แอบเห็น
ใช่ ประมาณนั้นครับ
แล้วเคยมีไหมคะเมนูที่คิดจะทำออกมาขายสุดท้ายก็ไม่ได้เอาออกมาอะไรเงี้ยอาจจะแปลกเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ มีที่ทำขายแต่ยังไม่ได้ mass ขนาดนั้นก็คือจะเป็นเค้กข้าวเหนียว
เค้กข้าวเหนียว
ก็จะมีไส้อั่ว on top หรือว่าสลับเป็นคอหมูย่าง เอาไปเซอร์ไพรส์เพื่อน เอาไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะแบบว่า ไม่ได้ mass มากแต่เราก็โอเคนะถ้าลูกค้าต้องการเค้กเราก็มีใช่
ตอนนี้ยังมีขายอยู่ไหมนะคะ
มีขายมีสองไซส์สั่งได้เลยถ้าให้ดีต้องล่วงหน้าก่อนอย่างน้อยหนึ่งวันแต่ถ้าจะเอาด่วนก็สามชั่วโมงได้
อ๋อโอเค อ่า อ่าฮะทีนี้ถามถึงเมนูที่แบบเป็นอาหารเหนือที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก
จริงๆที่เนี่ยปรับสูตรค่อนข้างที่จะเข้ากับยุคสมัยแล้วถ้าแบบ authentic เดิมๆเลยอะอาจจะอันนี้ก็ได้ผัดเส้นขนมจีนเพราะเนี่ยมันเป็นเส้นขนมจีนไม่ใช่เส้นหมี่
อ่า อ่า อ๋อเหรอคะเมื่อกี้ห่นูกับทุกคนยังเข้าใจว่ามันคือเส้นหมี่
ใช เป็นเส้นเส้นขนมจีน
เดี๋ยวต้องลองต้องลองแล้วก็อันนี้เมื่อกี้มีน้องในทีมงานบอกว่านี่ก็
อืม ผักหวาน
หากินยากเหมือนกัน
แต่นี่เป็นผักหวานป่าไม่ใช่ผักหวานบ้านต้นทุนก็จะสูงแล้วก็หายากประมาณนึงน้ำพริกหนุ่มก็เป็นที่ยอดนิยมกับแคบหมูเพราะแคบหมูก็จะมันน้อยทำเอง
ค่ะ ค่ะ เรื่องของวัตถุดิบนี่มี supply ที่ส่งของเองประจำหรือว่าเราต้องวิ่งไปหาไหมคะ
supply มี supply ที่ส่งประจำครับแต่สูตรทุกอย่างครับเหมือนน้ำพริกหรือว่าไส้อั่วหรือว่าข้าวซอยเองที่ร้านทำข้างบนหมดเลยจะไม่ได้ซอสจากที่อื่นมาทำแบบบางเจ้าก็อาจจะน้ำพริกมาจากเหนืออะไรเงี้ยอันนี้เป็นสูตรเฉพาะของร้าน
ค่ะ อ่า ก็คือทำเองเลย
ใช่ทำเองหมดเลย
ส่วนข้าวผัดปู
ปูอ่อง
อ่อง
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 อ่องปูปูอ่อง
นี่นี่ต้องบอกพี่โอว่าหนูเป็นคนเชียงใหม่นะ
อ่า
แต่อู้บ่จ้างเลยจ้ะ
<laughs>
<laughs> อ่ะปูอ่องตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะคะพี่เพราะว่าปกติก็ร่วมสมัยยงก็เป็นแบบพวกมันปูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่เหมือนเป็นปูนา
อ่า ใช่เป็นปูนาเป็นมันที่อยู่ในกระดองปูบีบเค้นเข้ามาเพื่อจะได้อันเนี้ยปูกี่ตัวไม่รู้เพราะอันเนี้ยมันมีแบบเจ้าที่ทำส่งตรงจากเหนืออันเนี้ยเป็นตัวเดียวที่เป็นซอสมา
ค่ะ อ่า
แต่มันไม่เหมือนกับเจ้าอื่น
อืม
ต้องลองชิม
สำหรับคนที่สนใจกำลังจะเปิดกิจการเป็นของตัวเองหรือแม้ว่าจะเป็นกิจการใดๆก็แล้วแต่นะคะหรือจะเป็นร้านอาหารก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะพี่โอ๋มีคำแนะนำไหมสำหรับคนที่กำลังคิดอยู่
อืม เรื่องแรกก็ต้องแตกฉานในส่วนของ cost ต้นทุนว่าเราแบบ
ค่ะ
compare คู่แข่งแล้วก็ตัวเราเองบางทีอาจจะไม่ต้อง dump ราคาเท่าเพื่อนถ้าเรามั่นใจในสูตรของเราก็จงยึดมั่นดีสักกว่าที่เราจะไปบาดเจ็บในอนาคตเพราะว่าเปิดร้านระยะเริ่มต้นมันอาจจะไม่ได้ work เสมอไปมันอาจจะต้องมีอย่างอื่นที่เข้ามาช่วยเกื้อหนุนอย่างเช่น influ เข้ามาการรีวิวการอะไรใดๆทั้งหลายบางเจ้าอาจจะแบบเปิดใหม่ไฟแรงขายถูกแล้วตัวเองมาบาดเจ็บทีหลังมันก็ทำให้ธุรกิจเราไปต่อไม่ได้
ค่ะ ว่าง่ายๆก็เหมือนควรจะวางแผนก่อนในเชิงของตัวเลขต้นทุนวัตถุดิบอะไรยังไง
ใช่วางแผนก่อน ใช่ ใช่แล้วก็ step ต่อมาก็เรื่องคนอะไรอย่างเงี้ยก็ขอฝากร้านอาหารครัวเจียงใหม่นะครับผมก็คือเป็นร้านอาหารเหนืออยู่ที่ทองหล่อแล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ห้าง
ใช่ไหมคะ
เอ็มควอเทียก็สามารถไปแวะชิมกันได้ก็จะประมาณนั้น
อันนี้มี Delivery ด้วยไหมคะ
มี Delivery ครับก็มี
ค่ะ
Grab มี ไลน์ แมน นะครับ
นี่ก็คือครัวเจียงใหม่นะคะแล้วก็กับพี่โอนะคะที่วันนี้อุตส่าห์ให้เกียรติพวกเราเนาะอาหารเหนือของพี่เนี่ยก็คือเป็นอาหารที่หากินยากนะก็วันนี้ก็ประทับใจมากๆเลยยังไงก็คงขอบคุณพี่โอมากๆเลยนะคะวันนี้ที่สละเวลามานั่งคุยกับพวกหนูด้วยนะคะ
ได้เลย ยินดีมากเลยครับ
ทุกท่านนะคะฝากร้านครัวเจียงใหม่ไว้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นเพจของร้านไว้ให้ทุกสาขาเลยนะคะเพื่อนๆตามไปกินแล้วก็เผื่อมีกิจกรรมอะไรมีส่วนลดอะไรก็อย่าลืมกดติดตามเพจแฟนเพจเอาไว้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณพี่โอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้เลย ได้เลยครับ